ระบายสีด้วยบัตรฟรี Procreate คลิปนี้เราจะใช้บรัช Signet นะคะ อยู่ในหมวด Texture มาลองระบายสีกันเลย ใช้สีส้มค่ะระบายลงไปทั้งชิ้นเลย มีแยก layer ระหว่างสีกับเส้นเอาไว้คนละ layer นะคะ ระบายลงไปให้เลยเส้นไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลบที่หลังได้นะ ระบายให้ครบทั้งชิ้นเลยค่ะ แล้วเลือกสีส้มเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ มาระบายตรงขอบค่ะ ขอบด้านล่าง ขอบที่อยู่ใกล้กับตัววิปครีมค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเข้มกว่าด้านหน้านิดนึง ปรับบัตรเล็กลงหน่อยค่ะ แล้วก็ระบายตรงหูที่เป็นส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมืดกว่าด้านบนนะ ระบายหัวใจด้วย ระบายสีเข้มแล้วระบายสีอ่อนทับอีกทีนึงค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้เลย แล้วใช้สีขาวค่ะระบายชิดเส้นนะ เลือกขอบด้านหนึ่งค่ะ ถ้าเราจะระบายขอบบนเราก็ระบายเส้นขอบบนทั้งหมด แล้วก็มาระบายตรงหน้าที่เป็นส่วนวิปครีมด้วยค่ะ มีนจะไม่ใช้สีขาวจั๊วในการระบายตัวครีมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงสีขาวลงไป เพื่อให้เขาดูมีความสว่างขึ้นค่ะ เราเลยใช้สีเนื้ออ่อนๆในการระบายครีมก่อนค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวมีนจะใช้สีขาว พอเราปาดทับลงไปเนี่ยวิปครีมเขาก็จะดูสว่างขึ้นเองค่ะ มีนมาเติมสีขาว ให้ตรงที่ขีดไว้ตะกี้ให้สว่างขึ้นอีกทั้งหมดเลยค่ะ ระบายสีชมพูเพิ่มในหูนะคะ แล้วก็ระบายสีชมพูเข้มด้านล่าง ขีดเส้นด้านบนเป็นสีขาวเหมือนในช่องอื่นๆเลยค่ะ ปรับบัตรเล็กๆหน่อยนะ แบบนี้เลยค่ะ มีนเติมวงรีตรงนู้นตรงนี้ไปด้วยนะ ให้มันดูน่ารักมากขึ้นค่ะ เพิ่มสีส้มเข้มนะคะ ตรงส่วนที่เป็นมุมมืดทั้งหมดเลยนะ มีนจะเติมตรงด้านข้างก่อนเลยค่ะ จะเป็นส่วนที่โดนบังแสงใต้หู แล้วก็ขอบด้านล่างค่ะ ให้เข้มขึ้นอีก แบบนี้เลย ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเข้มเกินไป หรือว่าแสงดูแข็งเกินไปก็ปรับปัดใหญ่ๆค่ะ แล้วถูลงไปแบบนี้เลย เขาก็จะดูมีความอาร์ตมากขึ้น เติมสีเหลืองตรงรอยต่อระหว่างสีขาวและสีส้มนิดนึงค่ะ ให้ดูมีความละมุนมากขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วลบส่วนเกินที่ออกนอกเส้นมาให้หมดเลยค่ะ เติมแก้มแดง เติมหัวใจสีขาวบนแก้มทั้งสองข้างค่ะ ก็จะได้เค้กโรลแม่เสือสาวน่ารักแบบนี้เลยจ้า เวอร์ชันนุ่มละมุนแบบนี้พิเศษเฉพาะนักเรียนในคอร์สสอนวาดขนมเท่านั้นนะคะ ใครอยากวาดขนมแบบ step by step ตั้งแต่ขึ้นโครงสร้างลงสีนุ่มละมุนพร้อม trick มากมายมาเรียนด้วยกันได้ในคอร์สสอนวาดขนมหวานละมุนดูบทเรียนทั้งหมดได้ในลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ